สวัสดีครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับซีซั่นที่ 73 ซีซั่น full สโมสรปัจจุบันนะครับก็ยังอยู่ในรอบคัดเลือกอยู่นะฮะแต่ก็เข้มข้นไปคู่ขนานกับบอลลีกในชีวิตจริงที่เริ่มกลับมาเตะกันสักพักหนึ่งแล้วนะครับมาดูคู่ที่ 80 ครับเป็นการพบกันระหว่าง Chelsea ครับเล่นโดยคุณเบอร์ดี้ฮะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเล่นโดยคุณบ่าวครับ
สวัสดีครับ ผมเบอร์ดี้นะครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ น้องบ่าวเล่นทีมแมนยูฝากเชียร์ด้วยนะครับ
รอบคัดเลือกก็แข่งกันแบบ 2 นัดนะครับเหย้าเยือนนะฮะเรามาดูไฮไลท์นัดแรกกันก่อนนะครับนัดแรกเนี่ยฝั่งคุณบ่าวนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นเจ้าบ้านครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับผมเล่นกันไป
The thrill and power evident.
20 นาทีนะครับฝั่งแมนยูได้ประตูขึ้นนำจากเอดิสันคาวานี่ทำชิ่ง 1-2 กับอัลทินี่มาซิยาวครับคาวานี่งัดคืนมาซิยาวยิงจังหวะเดียวผ่านมือเมนดี้เข้าไปครับ1-0ฮะคุณบ่าวขึ้นนำก่อนเลยครับ ดู replay ครั้งหนึ่งนะครับ
That's how you play on the counter.
เป็นแผนหน้า2 คนทำชิ่งกันก่อนที่จะงัด
Quick, precise, ruthless with the finish.
ข้ามหัวตีโก้ซินวา
That was a stunning, stunning goal.
ครับ แล้วก็ยิงเข้าประตูไปครับแมนยูของคุณบ่าวทำเกมบุกต่อเนื่องนะครับจังหวะนี้เจดอนซานโชครับเปิดเข้าไปเมนดี้ตะคุบเข้ามือฮะแล้วเป็นจังหวะต่อบอลจากเมนดี้แหละครับออกบอลค่อยๆทำชิ่งกันขึ้นมานะครับ คือก็ไม่เชิงจังหวะสวนกลับแล้วครับแต่ว่าต่อบอลเน้นแทงทะลุช่องเน้นความแน่นอนฮะปูลิซิสไปทางด้านขวาฮาแวตนะครับแล้วลูกากูยกมือขอบอลรับจังหวะแรกดีแล้วพลิกเข้าซ้ายตุ้มลูกนี้ ลูกากูครับกลับมา Chelsea ก็ฟอร์มฮอตตั้งแต่นัดแรกๆเลยนะครับแล้วในเกมก็แหมมันเข้ากับแวร์เนอร์อยู่แล้วนะครับนี่ยืนคู่หน้าคู่กับแวร์เนอร์เลยนะครับอีกคนนึงเร็วนะฮะอีกคนนึงหนานะครับ แล้วจังหวะนี้พลิกยิงสวยด้วยนะฮะ ดูครับยกมือซ้ายขอบอลแล้วพลิกมาทางด้านซ้ายตัวประกบจังหวะนี้เป็นลินเดเลิฟนะครับ
Contact and
โอ้โหยิงหนักหน่วงทีเดียวครับเป็นประตูตีเสมอของ Chelsea ครับ
can't be expected to deliver anything better than that.
ช่วง ประมาณนาทีที่
This is heroic keeping.
74ครับ ลูกากูไปขโมยมาได้นะครับมาแล้วจ่ายให้กับแวร์เนอร์ speed แล้วยิงมุมแคบเข้าไปครับ โอ้โหต้องให้เครดิตลูกากูทั้ง2ลูกเลยครับ จังหวะนี้คุณบ่าวพลาดนะครับ พยายามจะขึ้นบอลมาทางด้านวานบิซาก้าแล้วโดนขโมยครับลูกากูไปกระแทกมานะครับ
And when all of that is synchronized with the right pass.
แล้วจ่ายแอสซิสต์ให้กับ ติโมไวเนอร์ครับ เวลาที่เหลืออยู่นะครับทั้งคู่ทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้นะครับจบ90นาทีนัดแรกนะฮะโอ้คุณบ่าวครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแพ้ Chelsea ไปก่อน1-2ในนัดแรกนะครับ Chelsea ครองบอลเยอะกว่าเล็กน้อยนะครับมีโอกาสยิงเยอะกว่านะครับเดี๋ยวเรามาชมเต็มแมตช์ในนัดที่2นะครับเรามาดูการจัดทีมในนัดที่2กันก่อนนะครับฝั่ง full Chelsea ของคุณเบอร์ดี้ครับ 4-3-1-2 ของโค้ชเดชองนะครับผู้รักษาประตูเป็นคนเดิมครับเอเดอาร์เมนดี้คู่เซนเตอร์ตีโก้ซินวากับอันเดสคิสเตนเซนนะครับแบ็กซ้ายเบนชิเวลครับแบ็กขวาเซซ่าแอสฟิเกต้านะครับมิดฟิลด์ตัวรับจอร์จินโยครับแล้วตัวกลางเนี่ยใช้เป็นเมสันเมาส์ลงมายืนฝั่งซ้ายนะครับเอ็งโกโลกองเต้ยืนฝั่งขวามิดฟิลด์ตัวรุกก็ใช้เป็นคายฮาวเวตครับคู่หน้าเป็นคู่เดิมจากนัดแรกครับติโมไวเนอร์ยืนคู่กับโรเมลูลูกากูนะครับ ฝั่งฟูลแมนยูของคุณบ่าวครับ 4-1-3-2 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นดาบิด DKR ครับคู่เซนเตอร์ไม่มีวารานนะฮะใช้เป็นวิกเตอร์เดเลฟกับแฮร์รี่แม็กควายครับแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาอารอนวันบิซาก้ามิดฟิลด์ตัวรับเนมันยามาติสนะฮะมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเป็นแดนนี่เจมส์นะครับฝั่งขวาจาดอนซานโชเป็น base player นะฮะมิดฟิลด์ตัวรุกบรูโน่แฟร์นันเดสครับแผนนี้หน้า 2 คนนะครับใช้เป็นเอดิสันคาวานี่ยืนคู่กับมาคัสแรดฟอ ร์ดนะครับ
Of the world. The sun is out and football has
line up ตรงนี้เรายังไม่เห็นคริสเตียโนโรนัล โดในสีเสื้อแมน
a special place on this most idyllic of days.
ยูของชุด ทีมคุณบ่าวนะครับ เกมเริ่มครับเชลซีของ คุณเบอร์ดี้จะเขี่ย
A fixture ahead of us to what we've all been looking forward for so very, very long.
ลูกเล่นก่อน นะครับบุกจากซ้ายไป ขวามาดู จังหวะชิง one-two ทักทายแวร์เนอร์ซัดลูกนี้แม่
It's
เข้ามือของ DKR ครับแต่บอลมันแรงนะครับ
Oh, that's a fine save! Well, you can't ask for much more than that.
บอลออกหลัง ไปเลยเป็นลูก เตะมุมของเชลซีครับ
A difficult moment he simply had to deal with.
ดูจับบอลแรก แล้วบอล sprint นะฮะไปข้างหน้าไปตรงช่องว่างพอดีครับแล้วได้หวดลูกนี้บอลไม่ค่อยออกมุมเท่าไหร่ครับยังเซฟได้ครับ DKR ลูกเตะมุมของ Chelsea ครับใช้เป็นเมสันเมาส์ครับ ตัดสินใจปั่นเข้าไปลูกากูโถมมาทั้งตัวเลยฮะแล้วชิเวลยัดเข้าไปกองเต้กับหลังหันยิงฮะแล้ววันทยาหัดไม่ใช่
Chance to shoot!
<laughs> เขี่ยมาครับ
Kante really got caught in a trap there,
เจมส์ ออกบอลมา ไวๆครับแรดฟอร์ดฝาก
and he just couldn't get out.
ไว้แล้วเบิร์นมาเป็นกรีนวูดนะฮะยืนคู่กับแรดฟอร์ดครับไหลลูกนี้แรดฟอ
It's a decent ball.
ร์ด speed ไปแล้วครับแรดฟอร์ดโดน ดึงแรดฟอร์ดยังไปต่อได้แรดฟอ
He's through now, is he in?
ร์ด
Has a hit!
ยิงลูกนี้ผ่านมือเมนดี้เข้าไป 1-0 ครับ
And some of the best managers I've played with insisted on starting games as you mean to go on.
แมน ยูคุณบ่าวขึ้นนำไปก่อนเลย จากจังหวะสวน กลับครับ
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
โดนเหนียวโดนดึงอยู่นะฮะติโก้ซินวาเอา ไม่อยู่ครับ นี่เป็น แรดฟอร์ด featured player นะยืน CF ตัน 90 เท่านั้นนะครับ
He really does look at it.
เพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยจะไม่สามารถ
He does it all with an air of efficiency and simplicity.
ใช้ไอคอนได้นะครับเพื่อให้ สมดุลกันนะ ไอคอนไม่ได้มีทุกทีมนะ ครับ
Yeah, he always had the measure of the keeper, and there was very little doubt as to how this was going to end up.
ขึ้นนำไป ก่อนเลยฮะคุณบ่าวนัด แรกเนี่ย คุณบ่าวแพ้ไป 1-2 นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยสกอร์กลับมาเท่ากันเป็น
Chelsea trail at this early stage.
2-2 นะครับอย่าลืมนะฮะซีซั่นนี้เรายกเลิกกฎ away goal ตามยูฟ่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนับประตูได้เสียกันบวกไปเลยนะ
Will they respond? Good idea, just poorly executed.
ฮะ ถ้าเท่ากันก็มีนัดที่3ครับ มาติสช่วยได้ครับจังหวะนี้ ซานโช
Rashford.
แรดฟอร์ด กลับมารับฝากรับเชื่อมครับ บูโน่ ฟาร์นันเดสเบิร์นไปแรดฟอร์ดครับเมสันกรีนวูดจะคืนแรดฟอร์ดบอลเบาแต่ก็ยังได้อยู่ฮะไปทางด้านขวาครับ
Greenwood. Rashford.
ซานโช speed มาจ่ายฉลับจอร์จินโญ่ครับชิเวลตามไป
Back into the middle.
เก็บให้แวร์เนอร์มองหาลูกากูลูกากูพักคืนมาที่แวร์เนอร์แล้วไปแล้ว1คนครับคายฮาวแวร์ทะลุช่องลูก
Could move up a gear here. It's Lukaku. Havertz.
นี้ speed หลุดโอ้โห
And he's shown up a clean pair of heels.
เอาวาลานเป็นตัว
Whistle's gone, that's a foul.
จริงนะ แล้วฟาวครับ ฟาวเขานะครับ เหมือนไปเสียบ
He is going into that little black book.
<laughs> น่าจะกดยิงเลยครับ คือกดยิงแต่ว่าบอลมันหลุดเท้าไปเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะให้แก้จังหวะแบบนี้นะตัวลุกเนี่ยโดนใบเหลืองแบบ ไม่จำเป็นเยอะมากบ่อยมากนะครับคือกดยิงแต่กลายเป็นสไลด์ไปนะ
Wan-Bissaka.
บอลมันหลุดจากเท้าไปนะครับ
Sancho.
วารานเป็นตัวจริงนะจากกราฟิกตอนแรกเรายังไม่เห็นแต่ว่าคุณบ่าวใช้วารานนะครับจังหวะนี้มาแล้วครับแรดฟอร์ดอีกหนึ่งลูกแตะหลบเมนดี้แล้วโอ้โหเลือดเย็นครับ2-0 แม่เราเป็นแรดฟ
Rashford. Rashford. Going for goal! And they're at it again in double quick time.
อร์ดคนเดิมครับ คู่หน้าเป็นเมสันกรีนวูดกับมาคัสแรดฟอร์ดครับ
Well, he was never going to miss them there.
จ่ายตัดหลัง
So much to aim at.
คิดเทนเซ่นนะ ครับ แล้ว หักหลบเมน
And that's what the game is all about.
ดี้นิดนึงฮะ
Find space and Finish, but we have to credit the passers for coming out.
บอลพรีเมียร์ลีกคู่นี้ยังไม่เจอกันนะครับ แข่งกันไปทีมละ3นัดนะฮะยังไม่เจอกันนะฮะ <laughs> แต่ว่าฟอร์มดีคือคะแนนเท่ากันในตารางพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะฮะแข่งกันไป3นัดนะครับก็ มี
That has changed the dynamic somewhat.
7คะแนนเท่ากันนะครับชนะ2
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either
เสมอ 1 ฮะ แต่มาดู ในเกมนี้ครับใครจะคว้า ชัยไปครองครับ แล้วมา อีกแล้วครับแมนยูของคุณบ่าว ครับ
add to their lead or
แรดฟอร์ดได้รับคืนแล้วยิงโอ้โหบอลพุ่งนี่ไม่ใช่ไอคอนนะครับ
Rashford! Are rampant!
โอ้โหทำไมยิงคมอย่างนี้
And already they're looking to run away with it.
ฮะ ดูรับฝากจากกินวูดครับเล่นกัน2คนแล้ว แทงทะลุ
Looking back at that, that's how you play on the counter.
ช่องจิ้มทะลุช่อง โอ้โห
Quick and decisive and ruthless with the finish.
บอลพุ่ง นึกว่า ไอคอนนะฮะเนี่ย
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
นี่ตัน 90 เท่านั้นนะครับมายืนเป็น CF โอ้โห
He's made it three. Quite the day at the office for him.
ช่องมีแล้ว ได้ยิงหายได้ยิง
That defence must be sick of the sight of him.
หายเลยครับแรดฟ อร์ดแล้วเป็นแฮตทริกไปเลย
He's been persistent and ruthless all game.
ยังไม่จบครึ่งแรกครับ
It just hasn't stopped working.
แรดฟอร์ดกดแฮตทริกไปแล้วฮะ24 นาทีครับ
Three without reply.
เอาแล้วคุณ เบอร์ดี้อาจจะ
This is becoming a stroll.
ลำบากแล้วครับแบบนี้เสียไวไปหน่อยฮะ
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
แต่เวลายังมีครับ แล้วนัดแรก ก็ชนะมา 2-1 ด้วยนะฮะ
There could be more on the way.
เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆครับสู้กันต่อครับ แมนยูของคุณบ่าวตัดบอลได้อีกแล้วครับบูโน่ แฟร์นันเดสแดเนียลเจมส์เบิร์นไปครับกรีนวูด
Greenwood. And here's Rashford.
จะให้แรดฟอร์ดเอาตีโกซินวาเข้าพวดครับ ด้านขวามีซานโชเติมมาแล้วซานโช
Played out to the right.
speed ไปซานโชปาดเข้ามาเอ้าข้ามบอล <laughs> เฮ้ยเหมือนก้าวข้ามหรือเปล่าครับแรดฟอร์ดตั้งใจหรือเปล่าหรือว่าจับบอลมาอยู่ฮะ
Kante.
กลายเป็นบอลของ Chelsea ไปนะครับ
And it's Lukaku.
ลูกากูเล่นกับแวนเนอร์แล้วไปแล้วครับแวนเนอร์
Nicely measured pass.
one two เดคแอดออกมาแล้วตัดสินใจยิงหูยคุณเบอร์ดี้ตัดสินใจยิงสวนเลย
Tries a shot! Oh, outstanding save.
นะครับ
Oh, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
แม่ ก็ เห็นแล้วว่าหลุดนะครับ คุณบ่าวตัดสินใจเรียก DKR ออกมาครับปิดมุมโอ้โห มันลอดขา DKR นะครับนั่นแต่บอลมันฉลับก้นกบ <laughs> ฉลับก้นกบแล้วบอลออกหลังไปครับลูกเตะมุมครับเมสันเมาส์ปาดเข้าไปลูกากูโถมมาทั้งตัวไม่โดนบอลครับไม่โดนใครเลย
Goal kick.
บอลโค้งออกหลังนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ สกอร์อาจจะเริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับคุณเบอร์ดี้
Shaw.
นัดที่2นี้นะครับ
Bruno Fernandes.
ถ้าใครเข้ารอบก็เข้ารอบรอบ2ต่อไปนะคนแพ้ก็ยังไม่
Chelsea are still behind as we reach out for half-time.
ตกรอบนะครับยังมีโอกาสแก้ตัวอีก1นัดนะครับ บูโน่ ฟาร์นันเดส
Sancho.
ซานโชย้อนมาที่มาติสโดนเหนียวนิดนึงมาติสยังแก้ได้ครับจ่ายไปติดนะ
Matic. Really well to intervene and dispel the growing danger.
<laughs> เมสันเมาส์เอาละแวนเนอร์ หลอตัว
And it's Lukaku.
ชิงครับ ลูกากูไปที่เมาส์ครับสายมีเติมแต่จะ ให้กับฮาวเวิร์ดโดนวาลานแย่งไปครับ
Get the pass he's looking for.
แล้วแมนยูจะสวนเลยครับซานโชโอ้วิ่งย้อนกลับมาครับ
Sancho.
หนีกับดักล้ำหน้าแรดฟอร์ดโอ้โหแล้ววิ่งกันมั่วแล้วฮะตอนนี้
Rashford. Sancho.
<laughs> ยังไงครับซานโชเข้าซ้ายซานโชมายิงครับบูโน่ ฟาร์นันเดสเบิร์นไปกินวูดแตะโยกแล้วกินวูดจะ
Greenwood tries to head towards goal.
ไปต่อ ไม่ ได้ครับ
And they've been caught out here.
ยังเก็บ ได้อยู่กับแมนยูลูกชอเติมขึ้นมาครับแดเนียลเจมส์จ่ายไปมาติดขอลองไหมมาติดไม่ลองครับซานโชลองไหมซานโชไม่ลองจ่ายขึ้นมาติดแล้วฉลับคิดเส้นต้องเคลียร์ให้พ้นครับต้องเคลียร์มาก่อนโอ้ยใจหายใจคว่ำครับ
Havertz. We hit half-time, and the is 1, 2, 3.
แม่ ของบอลเยอะกว่า นะครับแมนยู
It really has been that straightforward
63% และที่สำคัญคือ
halfway through the match, but very little to suggest that much will change
ออกตัวได้ดีครับคุณ บ่าว 3-0 ในครึ่งแรกครับตั้งแต่ ช่วง
in the second half.
20 กว่านาทีฮะเป็นแฮตทริกของมาคัสแรดฟอร์ดไปด้วยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยสกอร์รวมนะฮะจะกลายเป็นคุณบ่าวนะครับนำ 4-2 นะครับนั่นหมายความว่าคุณเบอร์ดี้ต้องยิงอีก2 ลูกเพื่อ
And the action is back underway. So, 45 minutes to turn it round.
ตีเสมอนะครับ เริ่มเกมในครึ่งหลังครับสลับฝั่งกันนะฮะลูกากูจะให้ แวร์เนอร์ฮะติดวา
Varane gets into the right position to intercept.
ลานจ่ายฉลับพวกเดียวกันเองครับ กลายเป็นดีฮะฉลับมาถึงลุคชอเดนนี่เจมส์ เจมส์มาที่บูโน่ แฟร์นันเดสยัดมา
And here's Rashford,
แรดฟอร์ดโอ้ โหกินวูดอยู่ไกลครับต้องมาที่
out to the right.
ซานโชซานโช
Gets away from his opponent, goes for goal!
ตบเข้าไปบูโน่ แฟร์นันเดสซัด
Great football, check and save.
มุมด้านซ้ายของเมนดี้เลยครับ
Well, he did get himself into a good position,
แต่บอล ไม่ค่อยแรงเท่า ไหร่นะฮะเมนดี้ล้มตัวเซฟได้ครับดูยิงแบบโดนกดดันด้วยนะครับโดนสไลด์ด้วย
something for him to cling to.
แต่ก็ยังเป็นลูกเตะมุมของแมนยูครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยคุณบ่าวจะส่งโรนัลโดลงมาด้วยหรือเปล่านะครับลุคชอโอ้ยวาลานโถมมาแต่ไกลเลยฮะ
Oh, that is an awful miss.
มง ลงพื้นครับได้เสียวที่เดียวครับ
All he'll be thinking is, please, ground,
โขก ลงพื้นครับ
swallow me up.
จุดเด่นของวารานคือเซนเตอร์ที่เล่นลูกกลางอากาศดีแล้วก็มีความเร็วด้วยนะครับ นัดแรกที่เอาชนะวูฟเทมตันไปได้เนี่ยก็ได้แอสซิสต์ไปด้วยนะครับวาราน
Jorginho.
ส่วน Chelsea ก็ยังฟอร์มดีอยู่นะฮะ
Conte.
บอลอยู่ที่เอ็งเลกองเต้ครับ ไปไม่ได้ม้วนกลับมาที่แอสซิเกต้าครับคริสเตนเซน
Azpilicueta. Christensen.
เตียโกซินวา จริงๆต้องเร่งนิดนึงนะ <laughs> คุณเบอร์ดี้ต้องการอีก2ประตูครับแต่เอาชัวร์ฮะค่อยๆต่อบอลมาก่อนครับ
Chilwell. We've got to see a real determination and purpose now if this deficit is to be recovered.
จอจินโยเมาส์ ไปนู่นเลยขวาสุด ครับ กองเต้
No holding back and being patient about this challenge.
ยังไม่มี ช่องก็ย้อนมาก่อนครับ คริสเตนเซน กองเต้
It's time to roll the sleeves up and
จอจิน โย
go for it.
เล่นกับกองเต้ครับจะจ่ายลูกนี้มาติดอยู่ตรงนั้นครับติดมาติด <laughs> ยังฉลับเก็บได้อยู่ครับบอลมาถึงชีเวล
Chilwell. And it's Conte.
กองเต้คืนมาที่ชีเวลโอ้เติมมาตรงนี้เลยฮะฮาแวตจะมาทางด้านซ้ายเมสันเมาส์จะอันโชครับลงมาช่วยบอลกลับไปเป็นฝั่งของแมน ยูแล้วครับตอนนี้อ้าวจ่ายฉลับครับเมาส์ไปขโมยมาได้ครับเมสันเมาส์เอายังไงดีเมสันเมาส์เหมือนจะเปิดหรือจะยิงไม่แน่ใจฮะโดนบล็อกไป
Ah, he's given it away. Hoists it forward.
แล้วจานเปาให้เล่นต่อนะครับเป็นลูกได้เปรียบของแมนยูนู่นย้ายฟากไปที่แดเนียลเจมส์ครับ
Now the counter.
กินวูดมาให้แรดฟอร์ดชิเวลข
Oh, he's made sure that that won't get through.
โมยได้ครับ เอากลับมาได้ฮะเหลือประมาณ20นาทีครับ คุณเบอร์ดี้ต้องเร่งแล้วฮะตอนนี้ต้องการอีก2ประตูจอร์จินโยเล่นกับเมาส์ครับไปแล้ว
Jorginho.
2-3 คนครับเลือกไปที่ลูกากูเข้าซ้ายพอดีป้ายมาแวนเนอร์จับบอลแรกวาลานปะทะได้แล้วบอลมาถึงลูกากูยิงเลยติดเซฟเด็กแค่เอาโอ้โห
Now it's Lukaku. Goal! Shaw drives it forward.
super save ใช้หน้าท้อง เซฟนะครับ
Little doubt, that is a foul.
แล้วเป็นจังหวะได้เปรียบ ของ
Oh, that's a booking.
แมน ยูนะพอ
Always looked it.
Chelsea ได้บอลก็จานเปาปล่อยเปาหยุดเลยนะครับ แล้วกลับมาจ่ายเหลืองให้กับจอร์จินโยนะครับโดนเหลืองจังหวะไหนไม่รู้ดูไม่ทันครับ <laughs> ไม่มี replay แต่เวลาใกล้หมดลง ทุกทีแล้วครับตอนนี้
About up to 75 minutes.
แล้วบอลเป็นของแมนยูด้วยครับลุคชอ เมสันกรีนวูดยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองเลยนะครับเหลือ
Greenwood. Varane.
15 นาทีฮะคริสเตนเซนเคลียร์ไม่พ้นแล้วครับฉลับเดนเจมส์เก็บได้ครับให้ลุคช
He's given the answers. Shaw has it out wide and in space.
อจะ cross เข้าไปแล้วแรดฟอร์ดโขกโอ้โหคนเดียวครับ4ลูก นี่ ไม่ใช่แรดฟอร์ดไอคอนนะครับ
Yet another goal!
แล้วทำประตูได้จากการหม่งอะแรดฟอร์ดร่าง
Awesome performance!
feature ครับโอ้โห
They are in complete charge.
คนที่ขึ้นมาสู้กับแรดฟอร์ดเนี่ยจะ
Oh, lovely header, but really it was all about the delivery.
เป็น จอร์จินโญ่หรือเปล่าครับ
Oh, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you struggle.
ซินวาเนี่ย เลยมาแล้วนะ ฮะเป็นจอร์จินโญ่นะครับ โอ้โหได้ลูกที่ 4 แบบนี้จะการัน
But that was beautifully met. It really was.
ตีชัยชนะเพื่อเข้ารอบต่อไปหรือเปล่าครับสำหรับคุณบ่าว
Four in the game.
แม่แต่ก็ ต้องสู้กันต่อแล้วครับเมสันเมาส์ตั้งป้อมวางไปที่ลูกากู
He is the man.
แม่
Not long this time.
จะมงไกลนะฮะไม่ถึงฮะ เหลือ10 นาทีครับ สู้กันต่อฮะ สู้กันให้เวลาหมดนะครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งแรดฟอร์ด
It's Rashford.
เล่นกับเมสันกรีนวู
Greenwood
ด
attempts to play it through.
เป็นจังหวะได้เปรียบครับจานเปาให้เล่นต่อ กรีนวูดรับบอลต่อแล้วจะพลิกย้อนมาแอสกิต้าครับเก็บบอลได้หาแวต
Greenwood. Jorginho.
จอร์จินโยโอ้โหสองคนนี้ <laughs> stamina หมดแล้วนะครับคือกดหยุดเกมแล้วแต่ว่าบอลยังไม่ตายเลยครับแวนเนอร์รับ
Werner. Lukaku.
ฝากแล้วไหลคืนลู
He's through the middle.
กากูหลุดไปซ้ายตุ้มนั่นแหละ1-4ครับ
He's had a look. It's Lukaku!
เอาละครับได้มา1ลูกฮะจากโรเมลูลูกากูตีไข่แตกได้แล้วครับ
Perfect placement.
ปลดล็อกฮะ
The one place the keeper couldn't reach.
แหมอาจ จะมาช้าไป หน่อยแต่ก็ยังดี กว่าไม่มานะ
Well, that's what I call finishing, right in the corner.
ครับลูกากู จ่ายตัด
He knew instinctively who was where.
หลังวาลานเลยนะ ครับวาลานใส่เบอร์ 9 ดูครับ
He didn't need to waste any time weighing things up. That's a cracking goal.
ทีมไวเนอร์ครับเล่นกับลูกากูได้มา1ลูกครับกดหยุดเกมไว้นานแล้วฮะบอลเพิ่งตายครับโอ้โหนักเตะ Chelsea แรงหมดกันหลายคนเลยฮะ3คนเลยครับ เอาละเดี๋ยวต้องคือถึงแม้ว่ามันเข้าสู่ช่วงท้ายเกมเหลือไม่กี่นาทีนะฮะแล้วโอกาสที่จะยิงได้เพิ่มเนี่ยมีน้อยนะฮะ แต่ก็ต้องสู้กันถึงที่สุดเลยครับก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ ดูได้จากตรงนี้นะคุณบอดี้ก็ต้องใส่รายละเอียดนะครับยังไม่ยอมแพ้นะครับดูตรงนี้นะฮะ1-4ถ้าจะกลับมาตีเสมอได้ต้องยิงอีก2ลูกเพื่อเสมอนะฮะ2ลูกเพื่อ เสมอ 3ลูกเพื่อชนะนะครับกับอีก2
Sides then taking this chance to turn to their benches.
นาทีนิดๆครับ
It's going to be a double change then.
มาซียาว ลงมาใหม่นะฮะคาวานี่โอ้ไม่มีโรนัลโด ลงมานะครับ
Chelsea grab a goal, but it's hard to see it as anything much more than a consolation.
แล้วตอกส้นคืนไม่ได้นะ ครับ ลงมาเดินชมวิวหรือเปล่าครับมาเซีย
Now it's Lukaku.
แซวครับแซวแซวหยอกหยอก
Oh, good interception.
ทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับบอลอยู่ที่ลูกจอลินเดเลิฟ
Lindelof.
ทด3นาทีฮะเป็นจังหวะบุกของแมนยูครับ
Rashford. And here's Cavani.
เอดิสันคาวานี่มียกมือขอแล้วครับฟานเดเบกลงมาใหม่ด้วยนะฮะมาซิยาว
Van der Beek.
คืนฟานเดเบกอย่า
That's a good ball to find him.
แซวหนูนะอย่าแซวหนู อองทูนี่มาซิยาวครับบอกว่าอย่าแซวยิงประตูได้เลยครับ โอ้
Oh, beautifully dispatched.
แม่แซวหนูทำไมอะหนูยิงได้ เลย
There was no reaching that.
ดูครับวันทู กับฟานเดเบก2
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things.
ตัวสำรองนะ ครับ แล้ว จ่ายตัด หลังแนว
Just put your foot through it, and
รับของ Chelsea 3 คนเลยครับ
that was a good example. Great contact, and
ดูฮะ
the keeper had very little chance.
เล่นวันทูกัน นะครับ โอ้โหจ่ายตั
Well, it's an inspired substitution.
ดหลังคู่เซนเตอร์ของ Chelsea ทั้งคริสเตน เซนแล้วก็ตีโก้ซินวาครับ
Terrific move by the boss. Well, the instructions from the manager would have
ลูกที่ 5 ครับ ได้อีก1ประตู แถมไปจากอองโทนี่มา
And that is it. The referee has seen enough.
ซียาวครับ นัดที่ 2นะฮะ
Well, the scoreline doesn't tell the whole story.
คุณบ่าว กลับมาชนะได้
They were outclassed in every possible way.
โอ้โหเรียกว่าท่วมท้นนะฮะได้ทุนเดิมตั้งแต่ ต้นเกม3
Your thoughts on today's game then, Tim?
ลูกจากแรดฟอร์ดครึ่งแรกนะฮะแรดฟอร์ดยิง4ลูกครับมาซิยาว1ลูกส่วนคุณเบอร์ดี้นะฮะได้ 1 ประตูจากลูเมลู ลูกากูนะครับผมสกอร์รวมนะฮะคุณบ่าวเอาชนะไปได้ 6 ประตูต่อ 3 นะครับผ่านเข้าสู่รอบที่ 2 นะฮะส่วนคุณบอดี้ตกมาสายล่างนะครับรอผู้แพ้สายบนระหว่าง Chelsea ของคุณแม็กซ์นะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณเฟิร์สนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ